สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ Sonoff Wall Switch รุ่นที่รับรีโมทได้เข้ากับรีโมทตัว RM433 นะครับ อันดับแรกครับ ให้ลูกค้าเปิดฝาด้านหลังของตัว RM433 ออกก่อนนะครับ เพื่อดึงฉนวนที่กั้นแบตออกก่อนนะครับ ก็ปิดฝากันเหมือนเดิมครับ ต่อไปนะครับ ให้ลูกค้าเลือกที่จะเซตปุ่มไหนนะครับ กดที่ปุ่มนั้นนะครับ ค้างไว้ จะมีเสียงปี๊บหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มากดที่รีโมทครับสองครั้งครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปก็ทำเหมือนกันครับ แล้วก็วิธีการลบรีโมทนะครับ ก็กดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ จะได้ยินเสียงหนึ่งปิ๊บนะครับ ก็กดค้างต่อไปจะได้ยินเสียงสองปิ๊บนะครับ แล้วก็เลือกลบนะครับ ปุ่มอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็กดใช้ปุ่มไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ